พรชัยเทพพรชัยอยู่ที่เมืองฝั่งสีแดงวอปีอยู่ที่เมืองฝั่งสีฟ้ากลับมาจุดนี้ต่างฝ่ายต่างขวาต่างฝ่ายต่างเชียร์ต่างฝ่ายต่างบีต่างอะไรต่างกี้น้ำแตกกระจายกระจายกระจาย วอปีเทพพรชัยวอปีเทพพรชัยวอปีเทพพรชัยวอปี วอปี เทพพรชัย วอปี เทพพรชัยว อปี เข้าเส้นชัย
อ่าสบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวเฮียงอยู่งานบุญช่วงเฮือประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองสาละวันนะทุกคน ตอนนี้บรรยากาศกะหลังฝนตกนะทุกคน ไปบ่าวเฮียงที่พาไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะทุกคนว่ามันสิเป็นจังได ตอนนี้สิบสองสีพายเฮือช่วงกำลัง ล่อถาหรือว่ากาเกียมเข้าเทียบท่านะทุกคนเพื่อ ล่อถาการแข่งขันหรือว่าเริ่มการแข่งขันนะทุกคน พูนเพิ่นจะแข่งขันลงมาตั้งแต่ถึง ลงมาเส้นไส้จะอยู่บอนน่ะทุกคน เส้นไส้จะอยู่บอนน่ะ บอนป้ายแดงๆหรือว่าทุ่งสีแดงนะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าฮ้อนแดดหลายนะทุกคนเพราะว่าบางคนหรือว่า แต่ละคนก็เจ้าก็จะมีห่มกังนะเพื่อล่อท่าหับเบิงหรือว่าหับชมเฮือสวงที่เพิ่นกำลังจะ เข้าเทียบท่า ตอนนี้ฝนตกค่ำแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่าในช่วง บ่ายๆโมงหรือว่าสองโมงนะ แดดยังยังออกอยู่นะทุกคนแต่ว่าฝนตกลงมาก่อนนะทุกคนตอนนี้ บ่มีบอนชนเลยเราอยากสิหาบอนชนนะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังแล่นเขามาชนฝนอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันมีที่เพิงหรือว่า บ่ได้ที่มี บรรยากาศ หลังฝนตกนะทุกคน อาชีพประมาณนี้ อันนี้คือบรรยากาศหลังฝนตก อยู่เทิงขัวขามแม่น้ำเซโดนนะทุกคน คือบ่าวเฮียงจะข้ามไปฝั่งฟาร์มไส้นะทุกคน เพราะว่าอยู่อยู่บ่อนน่ะมีบ่อนที่น่าสนใจหลายแล้วก็บ่อนที่น่าเบิ่งหลายนะทุกคน
จากอัดต่างฝ่ายต่างมีตอนนี้เบิ่งว่าหัวเหือหัวเหือเริ่มจูจี้สูสีสเมียสเมียสเมียน้ำในบ่อบางขานำบางขานำเราน้ำสีแดงเริ่ม
บางครั้งที่เราที่เราน้ำที่เราเริ่มเปิดหัวเปิดท้ายแล้วเริ่มเปิดหัวไม่ไหนบางครั้งบางครั้งบางครั้งมีระบบมีระบบบางครั้งสามีสามีนำนำเข้ามานำเข้ามาติดติดนำเข้ามาติดติดนำเข้ามานำเข้ามา
สเมีย
สามี
ไหลเข้า
เส้น ชัย
ไปแล้วตบมือสองทีมนะพี่น้องสาวสิบห้าสิบห้า
จักเมนสเมียจักเมนบังค่า รอทาคำตัดสินจาก คณะกรรมการ
ไผชนะบางอย่างนี่อ้าย
ฮะมันบังค่าบังค่า
บังค่าน้ำบ่
แม่น
กับกับกับหยัง
กับพันจุ่ม
โอ้ คักหลายคักหลาย อันนี้คือทีมงานสีพายเฮาที่ว่าเพิ่นแข่งแล้วนะทุกคน เพราะว่าเพิ่นได้เกิดมาเป็นที่เหมาะแล้วนะทุกคน
แซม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 
แซมบ่นี่
แซมแซมแซมเก่า
โอ้
ห้องแซมห้องแซม
บ้านไหนบ้านไหน
บังค่าบังค่า
บังค่าน้ำเนาะ
บังค่าแซม
โอ้
แซมเก่าแซมเก่า
ยินดียินดี เออ อันนี้คือบรรยากาศหรือว่าผู้คนที่ก็เจ้ามาล่อทาเบิ่งเพื่อช่วงนะทุกคน ฟังนี่แล้วก็ฟังนั่นนะทุกคน คือฟังนะคนจะเริ่มอยู่แต่ โซนเบื้องนะนะทุกคน แม่นเบิดยาวไปจนหอดถึงบ่อนนะทุกคนทางนี้ก็คือการคนหลายนะทุกคน
พรชัยเทพพรชัยอยู่ที่เบื้องฝั่งสีแดงวอปีอยู่ที่เบื้องฝั่งสีฟ้าต่อมาจุดนี้ต่างฝ่ายต่างขวาต่างฝ่ายต่างเชียร์ต่างฝ่ายต่างบีต่างอะไรต่างกี้น้ำแตกกระจาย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 ไปแล้วไปแล้วเทพพรชัยพอเทพพรชัยอยู่ที่เบื้องฝั่งสีแดงน้ำนาน้ำนาตีตื้นขึ้นมาถึงแล้ววอปีวอปีจุดมาฟ้าฟ้าตีตื้นขึ้นมาว่าจากไหนว่าจากไหนวอปีโอ้
เข้าไปน้ำจี้เข้าไปเพราะว่าเลยมันจะจะลองน้ำสีแดงรอปีจะลองสีฟ้าอยู่นี่รอปีก่อนเข้ามาแล้วรอปีน้ำหนักรอปีจี้เข้าไปจี้เข้าไปเป็นไรเทพใจเทพใจนี้นะบอเทพใจนี้นะบอรอปีจี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไอ้หัวจะแล้วไอ้หัวจะแล้วนายใจฉันงัดเข้ามาแล้วงัดมาแล้วรอปีออกมาแล้วรอปีรอปีน้ำขึ้นมาติดรอปีรอปีน้ำขึ้นมาติดเทพใจหัวใจเทพใจนี้นะบอนี้ไอ้บอนี้ไอ้บอรอปีเทพใจรอปีเทพใจรอปีเทพใจร ปีวาปีเทพใจเทปีเทพใจวาปีเข้าเส้นไซ เอามาแล้วเว้ยเอามาแล้วว่า
ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้นะทุกคนก็คือสิ้นสุดการแข่งขันแล้วนะทุกคนถือว่าแต่ละทีมหรือว่าแต่ละบ้านเพิ่นก็เอาเหือขึ้นโคกเอาเหือขึ้นไว้ถือว่ากะเกียมสิเมื่อแล้วนะทุกคนนะตอนนี้การแข่งเหือก็สิ้นสุดลงแล้วนะทุกคนเราจะเห็นผู้คนหลายๆคนก็จะย่างเมื่อหรือว่าย่างกลับบ้านนะทุกคนมากับไผบ่นี่บ่โอ้งามเนาะอยู่บ้านไหน
โอ้เคยเห็นกันอยู่
บ่แม่นบ่
เพราะว่าจะยี่จะพายคอย
เจ้าก็จื้อข่อยอยู่เนาะ
ไป
ยังสิขี่บ่เนี่ยสิขึ้นบ่เนี่ย
เอาพักไง
น่าเอ้า
เพิ่นถ่ายรูปให้เพิ่นแน่
ไปแล้วแม่เลยโทรศัพท์บ่ผ่านกล้องบ่ผ่านอ้าวทุกคนตอนนี้ผู้สาวเพิ่นกำลังจะขึ้นรถซิ่งนะทุกคนนี่จักคนสิขึ้นสองสองคนขึ้นบ่นี่ไปอ่ะผู้สาวเพิ่นสิขึ้นขี่รถซิ่งนะบาดนี้นะ
โอ้ก็ไฟแม่
เป็นอยู่บ่แหละครับเป็นอยู่บ่แหละ บ่ ว้ายว้าย อ้าว
อย่าไปทำไม
ไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วพูดพูด <laughs> ตำหน้าตำหลังแล้วนะตอนนี้นะทุกคน เอาโซ่สีมือเบิ้งจักบาท
บ่ถึง บ่ถึง กูอัปเดตเลยอยู่เว้ย
เลือกเลือกเอาตัวกลนบางๆตัวใดกลนมันบางๆเลือกเอาโหลด นี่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 
เจ้าหัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
บ่ถึงโอ้
เอ๊บ นั่น หนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้มนั่นได้แล้วดิโอ้เก่งเนาะ โอ้เก่งเก่งเก่ง <laughs> ทักแล้ว เอายังบัดนี้อยากได้ยังบัดนี้
ขอเจ้าการ์ตูน
จะได้การ์ตูน เอาตัวได้
เอาได้เลยว่าการ์ตูนนี่
เอาโลดเอาตัวได้บัดนี้เอา
เอาเอาแต่ทางไหนบ่ได้
นี่บ่ โอ้น่าฮักเนาะ น่าฮักคือคนนะพี่
โอ้ยพ่อนะ
เอายกสองบาทนี่ ห่วยห่วย
ใส่เดี๋ยวพ่อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ปังแน่พลาดไปเด็ดลูกหนึ่งปัง ปังแน่เสียหลักเลยดิคือว่าได้ไปเลยตัวหนึ่ง <laughs>
Everybody fucking shout!
มาแต่บ้านใด
มาแต่สมุยชายแดนลาวเวียด
โอ้ชายแดนลาวเวียด คนเวียดนามบ่ อ๋อ อ่าเต้นเต้นเต้น ผู้สาวมาแต่บ้านใดผู้สาว ฮะ โอ้ เต้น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  ฮะ บ้านใดทีมงานบ้านใด ฮะ โอ้
สองแนวใด
ฮะ
ซื้อสองแนวใด ซื้อสองแนวใด
บ่าวเฮียงคนหากินภาษาลาว
บ่าวยามคนหากิน ดูซอยกันดง
ภาษาลาว
บ่าวยามคนหากินดูซอยกัน
งามเนาะ
เอาไหลไหลไหลไป ไหลอยู่วะสู้ไหลอยู่วะ โอ้โหมาแต่เวียงวะนะ จะไม่ถึงเสือเสือเสือได้ละ
ฮะ
วันออกประมาณเสือเพื่อ
อ่าขอบใจขอบใจขอบใจ เต้นเบิ้ง เต้นเบิ้งเต้นเบิ้ง บ้านใดล่ะผู้บ่าว บ้านใดล่ะมา บึงไส้บึงคามบ่ โอ้มากับผู้สาวเนาะ บ้านเดียวกันเบิดเนาะ